มวลน้ำจากภาคเหนือก็ไหลลงมาเลยที่น้องรุตบอกเมื่อกี้ที่เราสัมภาษณ์สดท่านผอ.นะคะ
อืม
จากสุโขทัยมาพิษณุโลกจากพิษณุโลกกำลังจะเข้าสู่จังหวัดพิจิตร
อ่า
นะคะแล้วจังหวัดพิจิตรขณะนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็เตรียมรับมือเลย
ครับ
เตรียมรับมือแล้วก็เร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งบริหารจัดการน้ำนะคะแล้วก็ล่องเรือช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่บางพื้นที่ที่ขณะนี้เริ่มมาแล้ว
อืม โอ้โห
อำเภอสามงามนี่ก็ท่วมแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
เอาเหรอ โอ้ไกลนะเออ
เอาไปดูสถานการณ์น้ำกันดีกว่านะคะที่จังหวัดพิจิตรค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
สถานการณ์น้ำเหนือจากจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดพิษณุโลกได้ไหลทะลักมาตามลำน้ำยมไหลเข้าสู่พื้นที่ตอนล่างหลายหมู่บ้านของตำบลรังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะคะเริ่มท่วมแล้วนี่นะคะเห็นอย่างภาพที่เห็นเลยเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะน้องรุตคะโดยวันนี้นายอดิเทพกมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรนายอำเภอสามงามกอรมนจังหวัดพิจิตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่เลยค่ะยกทัพลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์มวลน้ำเหนือที่บ้านจระเข้ผอมนะคะตำบลรังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนี่แหละค่ะลุยกันเข้าไปเลยนะคะซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำยมจากตอนบนเป็นจุดแรกของจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำและทุกๆปีก็จะเกิดน้ำท่วมซ้ำซากโดยพบว่าระดับน้ำยมเนี่ยได้เริ่มเอ่อล้นตลิ่งไหลท่วมบ้านเรือนประชาชน
ครับ
ถนนหนทางต่างๆในหลายหมู่บ้านของตำบลรังนกเช่นบ้านจระเข้ผอมบ้านเกาะสาลิกา
อืม
บ้านปากคลองและบ้านลังนกเนี่ยโอ้โหจำนวนหลายสิบหลังคาเรือนเนี่ยจมน้ำไปแล้ว
โอ้โห
นะคะ ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้สั่งการให้หน่วยงานชลประทานจังหวัดพิจิตรผันมวลน้ำยมระบายลงสู่แม่น้ำน่านที่คลอง
ครับ
DR 2.8 บ้านท่าแหตำบลกำแพงดินอำเภอสามงามเพื่อลดความรุนแรงของกระแสน้ำท่วมให้เบาบางลงและลดปัญหาอุทกภัยในลุ่มน้ำยมตอนล่างรวมถึงแม่น้ำน่านในพื้นที่อำเภอบางมูลนากก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาในจังหวัดนครสวรรค์ต่อไป จังหวัดพิจิตรมีวิธีการบริหารจัดการน้ำนะคะโดยต้องรีบผลักดันน้ำเนี่ยไปแม่น้ำเจ้าพระยาให้เร็วที่สุดในส่วนของโรงเรียนต้องเปิดเรียนให้ได้นะคะเราก็จะทำการตั้งกระสอบทรายล้อมรอบโรงเรียนเพื่อให้น้ำเนี่ยไม่เข้าไปในโรงเรียนจัดเตรียมเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำให้ไปอยู่ในแม่น้ำ สำหรับวันนี้นะคะที่มาเนี่ยมาในนามของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ซึ่งได้รับเงินพระราชทานด้วยการบรรเทาไว้เนี่ยนะคะ 300,000 บาทด้านการอนุเคราะห์ไว้ 200,000 บาทนะคะเมื่อเกิดเหตุการณ์จะดำเนินการโดยปภ.
สำหรับไฟฟ้าก็ได้ดำเนินการคุยกับฟ้านะคะคุยกับทางการไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วถ้ามีไฟฟ้าเนี่ยนะคะไฟฟ้าเกิดดับก็ให้รีบเข้าดำเนินการซ่อมแซมทั้งหมดระบบน้ำประปาทั้งหมดก็ต้องดูเพราะว่าคนก็ต้องใช้น้ำใช้ไฟกันต่อเนื่อง
ครับ
ขาดก็ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เลยนะคะสำหรับจังหวัดพิจิตรเนี่ยสามารถเตรียมความพร้อมรองรับน้ำไว้ได้ที่ต้องระวังก็คือเดือนกันยายนในพื้นที่นี้เราได้สำรวจดูแล้วว่าระดับน้ำเนี่ยไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะคะ
ครับ
จะตั้งแนวกระสอบทรายอีกนะคะเพื่อบล็อกน้ำแล้วก็จัดหาเครื่องสูบน้ำมาสูบออกวิธีการแก้ปัญหาก็คือบล็อกล็อกนะคะแล้วก็สูบการบล็อกก็คือการใช้กระสอบทรายเพื่อบล็อกน้ำไม่ให้ไหลเข้าพื้นที่การล็อกก็คือการล็อกให้น้ำอยู่แต่ในแม่น้ำลำคลองแล้วก็การจะสูบน้ำออกจากพื้นที่ลงไปแม่น้ำยมแม่น้ำน่านจังหวัดพิจิตรเราสามารถรับน้ำได้แค่600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะแต่น้ำเนี่ยมาจากสุโขทัยเนี่ยประมาณ 1,500 ลูกบาศก์ต่อวินาที เรากำลังติดต่อกับชลประทานเพื่อขอเครื่องผลักดันน้ำเนี่ยให้ระบายน้ำไปโดยเร็วที่สุดเราได้ประสานงานหรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ด้วยน้ำทั้งหมดเนี่ยจะเข้าไปที่ชุมแสงแล้วเข้าแม่น้ำเจ้าพระยาต่อไป
ครับ
ซึ่งในวันนี้ได้ล่องเรือนำถุงยังชีพพระราชทานพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยประสบนิกรที่ประสบอุทกภัยนะคะมามอบให้การช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนในพื้นที่ 4 หมู่บ้านของตำบลรังนกอำเภอสามง่ามนะคะจำนวน 84 ครัวเรือนเพื่อบรรเทาทุกข์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
แน่นอนนะฮะอย่างที่เรารายงานไปคุณผู้ชมครับมันก็จะไหลมาเป็นทอดๆนะฮะสิ่งที่กังวลแล้วก็น่ากลัวมากที่สุดก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าจาก นครสวรรค์เนี่ย
ค่ะ
พอลงเจ้าพระยาเนี่ยเอาละทีนี้ภาคกลางโดนแล้ว
โอ้ภาคกลางแล้วนะคะหลายจังหวัดเลย
ใช่ไหม